สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักในยูสวัสดีทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงพรุ่งนี้แล้วเนาะก็คือจะมีการตัดสินนะคะ จากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าท่านนายกนะคะจะ รอดหรือจะร่วงนั่นแหละค่ะเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ เคยลงคลิปทางช่อง YouTube แล้วก็ TikTok เนี่ยนะคะไม่รู้ว่าลงไปหรือยังนะคะ ก็คือเมื่อท่านน่ะ ในพื้นดวงของท่านน่ะเป็นพื้นดวงที่จะมีเกียรติในหน้าที่การงาน จะได้เป็นใหญ่เป็นโตในหน้าที่การงาน มายเลิฟเจเจ ก็เลยนะคะ เพราะในพื้นดวงของท่านน่ะจะมีคนหนุนอยู่นะคะ คนหนุนคุณอุปถัมภ์อยู่นะ มายเลิฟเจเจ ก็เลยทายไปนั่นแหละค่ะว่าอาจจะรอดนะคะ เพราะว่าดวงมีคนหนุนนะคะ แล้วก็ในพื้นดวงก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตในหน้าที่การงาน แต่ไม่ใช่ว่าสูงสุดนะคะ แต่เป็นเขาเรียกอะไร เป็นใหญ่เป็นโตในหน้าที่การงานก็ถึงกับเป็นนายกรัฐมนตรีกับผู้นำประเทศของเรานี่ก็ถือว่าสูงแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะก็คือพื้นดวงของท่านนะคะ แต่ส่วนนะคะจะมีคนบอกหลุดหรือนะคะ ไม่หลุดก็คืออยู่ที่พรุ่งนี้แหละค่ะศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินเนาะอันนี้เราจะไม่ไปก้าวก่ายนะคะ มายเลิฟเจ ก็ดูแค่ตามพื้นดวงของท่านนะคะ เหมือนกับสมัยตอนที่นะคะท่านจะถูกโหวตเป็นนายกนะคะ ตอนที่เราดูพื้นดวงของท่านน่ะตอนที่กำลังมาชิงกันนะคะ ช่วงนู้นนะคะที่มีแต่ละพรรคเสนอชื่อผู้ชิงตำแหน่งนี้แหละค่ะเนาะ แล้วเราดูพื้นดวงเราก็เห็นแล้วว่าพื้นดวงท่านนะคะจะได้เป็นนายก แต่วันที่จะโหวตด้วยความที่เราน่ะไม่ชอบคนคดโกง ไม่ชอบคนอะไรนะคะ พอดีท่านไปมีประเด็นนะคะ ไปมีประเด็นเกี่ยวกับสะพานข้ามนะคะ เป็นสะพานที่แบบแทนที่จะเป็นสะพานสาธารณะให้ทุกคนเข้าออกโดยสะดวกสบาย และมันไปมีประเด็นนั้นแหละค่ะ มายเลิฟเจเจ เลยไม่ชอบนะคะ เพราะว่าในส่วนตัวคือไม่ชอบคนที่เอารัดเอาเปรียบนะคะ คนอื่นนั่นแหละค่ะ หรือคนที่ไม่ซื่อสัตย์นั่นแหละค่ะเนาะอันนี้เราไม่รู้หรอกว่าในส่วนนั้นมันเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคนก็คงได้เห็นข่าวตามๆกัน ก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ้ยทำไมเมื่อมีแบบนี้ลักษณะแบบนี้เอาเปรียบประชาชนเอาเปรียบคนทั่วไปที่สัญจรข้ามสะพานน่ะแต่จะมาเป็นนายก มายเลิฟเจ ก็เลยมาทายว่าในวันที่โหวตน่ะเป็นวันที่ไม่ถูกโฉลกนะคะ แต่ท่านมีดวงของผู้หญิงหนุนอยู่ มันเลยได้ท่านเป็นอย่างที่พื้นดวงของท่านนี่แหละว่าท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตในหน้าที่การงานเนาะเราก็ฝืนดวงท่านไม่ได้นั่นแหละค่ะก็รอลุ้นกันนะคะพรุ่งนี้ว่าพื้นดวงของท่านจะยังคงได้เป็นใหญ่เป็นโตในหน้าที่การงานต่อไปไหมนะคะ หรือว่าจะ drop ลงแค่นั้นนะคะ หรือว่าจะมีรัฐบาลนะคะตั้ง คัดสรรนะคะ นายกคนใหม่ขึ้นมาเนาะ ตามพื้นดวงที่ มายเลิฟเจเจ ได้ดูพื้นดวงของนะคะที่เสนอชื่อนั่นแหละค่ะมีหลายๆชื่อเนาะ อย่างคุณอนุทินเนี่ย มายเลิฟเจ เคยดูพื้นดวงของท่านน่ะ เหมาะที่จะเป็นคนหนุนคนอื่นมากกว่าไม่เหมาะที่จะเป็นนายกเพราะพื้นดวงท่าน มายเลิฟเจ ดูยังไงก็มันไม่มีพื้นดวงที่จะได้เป็นนะคะอันนี้เราพูดตามพื้นดวงที่ มายเลิฟเจ ดูเนาะแต่ถ้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะเรามือใหม่อยู่นะคะ แล้วก็ส่วนดวงของนะคะ คุณเอกนัฏนี้ มายเลิฟเจ ยังไม่ได้ดูนะคะยังไม่ได้ดูเนาะแต่ นะคะพลเอกประวิตรนี่ มายเลิฟเจ ดูให้ท่านแล้วนะคะดวงท่านน่ะเหมาะเป็นคนหนุนเหมือนกันค่ะไม่เหมาะเพราะว่าดวงพื้นดวงของท่านมันไม่มีตัวเลขที่จะเป็นถึงกับนายกนะคะเนาะแต่ดวงท่านจะเหมาะกับคือเป็นคนอยู่เบื้องหลังหนุนคนอื่นเนี่ยคนนั้นก็จะได้ดีเพราะท่านหนุนนะคะเนาะ อันนี้คือดวงที่ มายเลิฟเจ ดูให้นะคะแล้วก็คุณพีรพันธ์เนี่ย โอกาสเป็นนายกมีสูงมากเพราะว่าดวงพื้นดวงของท่านจะเป็นนายกนะคะจะได้มีโอกาสเป็นนายกหน้าที่การงานใหญ่โตแต่ว่า มันต้องรอจังหวะเพราะ มายเลิฟเจ ดูตอนที่เขาโหวตเลือกนายกตอนนั้นแหละค่ะ มายเลิฟเจ บอกว่าดวงของท่านมีพื้นดวงของท่านมีแต่ท่านยังไม่สบโอกาสที่จะได้เป็นนะคะ ท่านยังไม่สบโอกาสที่จะได้เป็นก็เลยยังไม่ได้เป็นนะคะ มายเลิฟเจ ยิ้มให้กับน้อง อะไรนะ ใส่ชุดของปลาฉลามค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะก็เลยมาพูดตามพื้นดวงเนาะนะคะส่วนพื้นดวงของนะคะ เขาเรียกอะไรนะคะของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย มายเลิฟเจ ดูนะคะว่าพื้นดวง ยังไม่ได้เป็นนะคะในพื้นดวงเนาะอันนี้แต่พื้นดวงเขาในพื้นดวงเขาก็มีหน้าที่การงานที่มีเกียรตินั่นแหละค่ะแต่ว่า ในพื้นดวงนี้ มายเลิฟเจ ดูว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะได้เป็นนายกนะคะเนาะ อันนี้ก็เลยเอามาพูดมาคุยกันนะคะก็มารอลุ้นกันค่ะว่า ถ้าเผื่อท่านนายก หลุดไปแล้วใครจะได้เป็นนะคะรอลุ้นกันอันนี้ก็คือตามที่ มายเลิฟเจ ดูพื้นดวงเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ